สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะมาแนะนำ Ranger ตัวกันบินนะครับมันเนื่องจากว่ามีเพื่อนๆถามเข้ามาเยอะนะครับว่าพี่ตอนนี้เจอบินแบบว่าเกลื่อนเต็มไปหมดเลยครับก็จากตู้รวมบินนะครับตู้รวมบินมาปุ๊บเนี่ย ตั้งแต่หลีกทองเนี่ยเราจะเจอตัวบิน max นะตัวบิน max เนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากอ่าจะเป็นบินทั่วๆไปครับอ่าบินดุบินอะไรก็ตามครับค่อนข้างจะเยอะมากๆครับฉะนั้นเนี่ยตัวกันบินมันก็เริ่มจะจำเป็นมากขึ้นซึ่งจริงๆเนี่ยผมทำคลิปให้ดูน่าจะประมาณเดือนที่แล้วอะว่าแบบเฮ้ยในลีกสูงๆเนี่ยเขาตื่นรู้กันหมดแล้วเรียกได้ว่าคนตื่นบินครับเขาใช้ตัวกันบินกันจำนวนมากๆเลยนะครับการคัดทีมเนี่ย ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเจอตัวกันบินซะหมดแล้วยิ่งปัจจุบันผมว่าตัวกันบิน <laughs> อาจจะเจอสักแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะเรียกได้ว่าต้องยอมเสียหนึ่งตำแหน่งเพราะว่าบินมันค่อนข้างจะเยอะเหลือเกินครับในจังหวะที่ข้างล่างเนี่ย ยืนยื้อกันตึงๆเนี่ยบินมันค่อนข้างจะมีผลอยู่เหมือนกันนะในการตีป้อมแต่ผมบอกไปแล้วนะครับว่าจากการที่เกมเนี่ยมีการปรับ buff นะครับเรื่องของป้อมนะ พลังโจมตีบวกยี่สิบเปอร์นะครับแล้วก็พลังชีวิตป้อมเนี่ยบวกห้าสิบเปอร์มันทำให้ตัวบินทั่วๆไปเนี่ยตีป้อมช้าเรียกได้ว่าตีช้าขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีเกียร์ดีๆอยู่นะครับรวมถึงศัตรูอาจจะแบบว่าไม่ค่อยได้อัพป้อมอาจจะเวลไม่สูงมากนักเนี่ยมันก็ยังตีป้อมได้แตกอย่างรวดเร็วฉะนั้นเนี่ยตัวกันบินมันก็เลยก็ก็ยังก็ยังสำคัญอยู่อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้มาดูแล้วกันนะครับว่าจัดอันดับตัวกันบินตัวไหนน่าสนใจตัวไหนน่าใช้เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่ะตู้กาชาเพิ่ม rate นะสุดสัปดาห์นี้เพิ่ม rate นะครับก็อ่าไม่พฤหัสก็ศุกร์เพิ่ม rate นะส่วนเกียร์ลุ้นดาบราชาจระเข้นะครับว่าจะเพิ่ม rate โดยตรงไหมอ่านะครับใครอยากจัด Ranger Gear Pack ครับแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ครับเจ๊น้ำการค้า Top Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เติมเกมมากกว่าห้าปีนะปลอดภัยไว้ใจได้ครับเติมถูกนะครับในเกม Ranger มีแค่ iOS ครับทางร้านมีบริการกดแพ็คให้ได้สำหรับ Android ถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby นะ Android จัดได้เลยครับบริการโปรแกรมจำลอง แอล ดี โฟร์ นะฟาร์มกันตึงๆรัวๆนะเกม Ranger หรือเกมอื่นๆสอบถามที่ร้านค้าได้เลยครับแต่ลิงก์อยู่ที่ใต้ description คลิปนะครับเจน้ำการค้า Top Center ปลอดภัยเปลี่ยนเร็วๆใครพร้อมไปจัดได้เลยขอให้ได้ Ranger Gear Pack จำๆจากร้านเจน้ำการค้านะครับ อาการ Ranger พิเศษนะอ่าแพ็คนี้คนถามตลอดเวลาเลยนะครับก็อ่า เติมตอนไหนก็ได้ครับแล้วก็กดรับให้ครบ อันนี้สำคัญนะเพราะว่ามันเป็นแพ็คที่ ห้ามพลาดนะครับเหมือนจะพลาดได้วันเดียวนะรู้สึกจะพลาดได้วันเดียวหรือถ้าเกิดพลาดไปจริงๆจังๆเนี่ยมันก็หายไปแค่ตั๋วสามใบก็อาจจะไม่ได้เสียหายอะไรมากนักนะครับฉะนั้นแพ็คนี้เนี่ยต้องเรียกได้ว่า มีความมั่นคงในการล็อกอินเข้าเกมแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าต้องเข้ามากดรับนะครับอ่ะตัวการบินนะครับ การบินในเกมมีทั้งหมด น่าจะประมาณ สิบสาม ตัว เพราะว่าเหมือนจะเพิ่งทำคลิปไปไม่นาน ส่วนตู้รวมกันบินถามว่าจะมาไหม ผมว่าไม่น่ามาแล้ว ปีที่แล้วมีนะ ปีที่แล้วมีปุ๊บเนี่ย ปีนี้มันก็เลยเกมก็เลยแบบเอาบินมา ผมก็เลยคิดว่าไม่น่าจะเอาตู้กันบินมานะครับ อ่า แล้วก็ในส่วนของการบิน อันนี้ต้องไอ้นี่ก่อน เพราะว่าเพื่อนๆจะแบบว่าโหพี่ผมเจอบินสู้ไม่ได้เลยแป๊บเดียวป้อมแตกนู่นนี่นั่น เกมน่าจะต้องทำตัวกันบินที่โหดเยี่ยมมากๆครับ ส่วนตัวผมมองว่ายังไม่จำเป็นขนาดนั้น ผมมองว่าด้วยตัวกันบินที่มีนะตอนนี้เนี่ย มันสามารถจัดการตัวบินได้โดยตรง อาจจะมีแบบว่าเอาธาตุมาชนะทางโดยตรงนะครับ หรือว่าใช้โดย skill ในภาพรวมเนี่ยผมว่ามันจัดการได้ได้อยู่แล้วนะครับ ถ้าสมมติวันหนึ่งเกมจะทำตัวกันบินแบบโหดชนิดที่ว่าฆ่ากันบินได้ทุกตัว ผมมองว่ายากเพราะอะไร เพราะว่าเกมยังต้องขายตัวบินอยู่นะครับ เพราะว่าบินมันก็เป็นทิศทางที่สามารถที่จะใช้ได้ ถ้าสมมติว่าทำมาโหดขนาดนั้นแล้วแบบทุกคนมีการบินที่โหดมากมากพอแล้ว บินมันก็ไม่รู้ว่าจะทำแบบโหดกว่านี้ได้อีกไหม เพราะว่าบินดุผมมองว่ามันเป็นสเกลที่ตันแล้วอะมันโหดมากและไม่รู้ว่าจะมีโหดมากกว่านี้ได้ไหม ฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าไม่จำเป็นจะต้องมีการบินที่โหดมากกว่านี้อ่าเพราะว่าบินเนี่ยเกมจะเรียกได้ว่า nerf nerf สุดๆไม่ได้ เราเห็นแล้วนะครับว่าบินเนี่ยมันใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยอ่าส่วนการบินเราก็เห็นแล้วว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยมันเอาอยู่นะ ที่เอาไม่อยู่จริงๆเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งภาคพื้นเรายังไม่ดีพอเท่าไหร่อ่าตัวการบินโดนยิงหายนู่นนี่นั่นครับบินมาแป๊บเดียวมันก็เคาะป้อมตายหมดนะเพราะว่าภาคพื้นก็ยืนไม่ได้ครับอ่าสองเรื่องของป้อมอาจจะแบบว่าเวลไม่เยอะอัพป้อมไม่เยอะเท่าไหร่มันก็เลยรับการตีแรงๆได้ไม่กี่ทีเรียกได้ว่า step มันอาจจะแบบว่ามันมันต้องกดใช้ item ไวขึ้นประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามจังหวะการใช้ item นั่นแหละมันก็จะส่งผลเรื่องของป้อมด้วยไงเพราะว่าบางทีป้อมมันอัพได้นิดเดียวนะเฮ้ยแป๊บเดียวป้อมบูมแตกอะไรประมาณนี้นะครับก็ step การใช้ item อาจจะต้องแบบว่าเน้นนิดนึงถ่วงนิดนึงว่ามันตีป้อมได้กี่ทีแล้วค่อยใช้ item พยายามอย่าใช้อมตะก่อนอมตะเนี่ยเน้นว่าเอาไว้ใช้ซ่อมป้อมนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือบอทโหด ถ้าบอทโหดบางทีมันก็ยอมนะแบบว่าบางทีสมมติเจอบินดูเงี้ยแม่งติดร่างโคลนตลอดเลยแล้วก็ buff พลังโจมตีตลอดเลยอันเนี้ยต่อให้ป้อมตันเนี่ยแป๊บเดียวมันก็วูบแตกได้อยู่เหมือนกันฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องยอมไปอ่านะครับฉะนั้นเบื้องต้นจะเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะตัวกันบินทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามตัวอ่ะมีการบินทั้งหมดสิบสามตัวนะครับแบ่งเป็นแสงมืด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่านะครับการบินแสงมืดมีเจ็ดตัวนะครับแล้วก็น้ำไม้ไฟหกตัวนะครับ ตัวที่เอามากันบินนะครับโดยเฉพาะการบินดุอันดับหนึ่งตอนนี้ที่ผมแนะนำสมมติว่าเจอบินดุเยอะมากแล้วแบบว่าไม่ไหวจริงอันดับหนึ่งผมให้เป็นตัวนี้นะณตอนนี้ต้องเป็นตัวบอสผู้กันเพราะว่าผมเคยเอาไปทดสอบแล้วผมเล่นเอาบินดุไปตีนะครับอ่าเจอแค่เวลร้อยสี่สิบเนี่ยมันรวมกันสองตัวสามตัวเนี่ยมันตีบินดุตายได้อยู่เหมือนกันนะเพราะว่าธาตุมันชนะทางครับอ่าทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเกียร์ด้วยนะขึ้นอยู่กับเกียร์เอาเป็นประมาณว่าถ้าสมมติการบินไม่ได้ตายครับมันยืนตีกันเนี่ยการบินจะได้เปรียบตัวบินค่อนข้างจะเยอะซึ่งตัวเนี้ยมันทำได้ค่อนข้างจะดีครับส่วน skill นะครับ ก็ยังไม่ได้ค่อยมีอะไรมากมายนักอาจจะมีแค่แบบเฮ้ยมันช่วย heal ภาคพื้นได้อะ buff แม่นยำ buff แม่นยำ skill นะครับแต่ว่าจุดสำคัญคือความสามารถตรงนี้อ่ายังยังสามารถที่จะ cancel แร่พันธุ์ได้อยู่นะกับการโคลนนิ่งพรรคพวกเพราะว่าทีมผู้พัฒนาเป็นทีมใหม่สุดท้ายเขาก็ ยังยังไม่ได้ทำอะไรมั้งนะอนาคตไม่รู้นะผมคิดว่ามันน่าจะยังเป็น bug อยู่คือมันไม่ได้มีความจำเป็นนะว่าแบบมันจะต้องมา cancel อ่ะแต่ว่าจุดนี้เป็นจุดหนึ่งนะครับที่ทำให้อ่าหยุดห้ากลับมาเล่นเพราะว่าอ่าการโคลนนิ่งพรรคพวกเนี่ยมันสามารถที่จะ cancel นะเพิ่มแร่พันธุ์ได้อยู่อ่าอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูในอนาคตเอาเป็นว่ามันยังสามารถที่จะ cancel ได้อยู่นะครับเพราะว่าเพื่อนที่โดนติดแร่พันธุ์ปุ๊บเนี่ยไอความสามารถเนี้ยพอมันโคลนเพื่อนตัวนั้นปล่อยออกมาแร่พันธุ์มันหายไปนะครับมันก็เลยทำให้ เพิ่มแร่พันธุ์ก็ประสิทธิภาพลดน้อยลงไปนะอ่ะชั้นตัวนี้ก็เลยจะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่าส่วนความสามารถ hyper ไม่ได้มีร่างโคลนก็เป็นว่ามันกันบินได้ดีจริงๆตัวนี้ถ้าบน top ตำนานลองไปดูว่าจะจะเห็นค่อนข้างจะเยอะครับอันดับสองผมให้ตัวนี้รอนรอนเนี่ยคลิปเก่าแม้ว่าตัวจะยังไม่ได้มีอ่าเก้าดาวใช่ไหมคลิปเก่าตอนแรกสุดที่ผมใช้อ่ะโอ้โหใช้เวลร้อยสี่สิบอ่ะมันยัง cri ค่อนข้างจะหนักมากนะครับแล้วก็เราไปเจอตัว hyper max เนี่ยปรากฏว่าแบบเฮ้ยบินดุทำอะไรไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเขามี stun ใช่ไหมใช่มี stun เพราะว่าผมเพิ่งเจอล่าสุดเลยนะครับว่าต่อให้ยิงไม่ตายเนี่ยมันบินมันก็ stun อยู่ตรงนั้นครับแล้วก็ cri ค่อนข้างจะรุนแรงครับแล้วก็มีการ buff ตีปกติเป็นโจมตีพื้นที่ฉะนั้นเนี่ยบินที่มันแบบบินมากองกองรวมกันอ่ะมันจะคลิหมู่โดนหลายตัวแล้วก็ตายครับแล้วที่สำคัญเนี่ยสมมติภาคพื้นโดนเขายิงเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสฟื้นพลังขึ้นมาที่จะเอามาตีคลินะครับอ่านะครับตีคลิใส่ตัวบินได้ฟื้นพลังที่สามารถใช้อ่า skill ต่อได้นะ อ่าไม่เหมือนเฮือกสุดท้ายครับเฮือกสุดท้ายเนี่ยขึ้นมาจะตีธรรมดาอย่างเดียวครับแต่ว่าฟื้นพลังเนี่ยสามารถใช้ skill ด้วยต่อฉะนั้นเนี่ยตัวอันดับสองที่ผมแนะนำก็คือรอนผมมองว่ารอนเนี่ยคลิตัวบินได้หมดทุกตัวเลยนะครับอ่าฉะนั้นเนี่ยปั้นรอนมาผมว่าก็โอเคอยู่เหมือนกันนะ นะครับอาฉะนั้นเนี่ยการบินดุผมให้สองตัวนี้ที่เป็นแบบภาพรวมจัดๆเลยนะครับส่วนตัวอื่นๆลองลองลงมาอันดับสามผมให้เป็นตัวเจมนะครับตัวเจมเนี่ยเอ่อเหมือนมันก็ปรับขึ้นมาไหมเมื่อก่อนน่ะตอนผมเจอ Hyper Max นี้นะผมใช้บินดุเนี่ยตีป้อมแตกได้แต่ว่าต้องมีเฮือกสุดท้ายนะเน้นว่าต้องเก้าดาว max เกดีๆเฮือกสุดท้ายนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยพอมันเป็นธาตุเสมอปุ๊บเนี่ยมันใช้เวลาการตีอ่านิดหนึ่งอ่านะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนมันจะกันบินได้ดีมากๆครับอ่ะ buff พื้นฐานก็แม่นยำ skill กับเพิ่มระยะโจมตีนะครับอ่าแล้วก็ใบตรงนี้เนี่ยมันทำให้ตัวบินดุเนี่ยพอมันหยุด buff ปุ๊บเนี่ยมันจะใช้เวลาการตีป้อมนานขึ้นผมทดสอบแล้วว่าบินดุเนี่ยถ้ามันไม่ buff เพิ่มพลังโจมตีนะมันก็ตีป้อมนานอยู่เหมือนกันคือด้วยความที่ว่าอ่าเกม buff ป้อมใช่ไหมมันก็ตีนานขึ้นฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าช่วยได้เยอะอยู่เหมือนกันอ่าตัวนี้ก็เลยใช้งานได้ดีแล้วก็ที่สำคัญเขามี combo นะอ่ามี combo ร่านืดนะครับแล้วก็อ่ามีร่างโคลนอ่ามีต่อต้านหยุดห้านะครับก็เป็นเป็นตัวกันบินที่ดีอ่าส่วนอันดับนี้แล้วแต่นะคุณจะคิดว่าใครเหนือใครเลื่อมๆมันก็เลื่อมๆกันนิดนึงครับอ่าต่อมาตัวมูลนะครับมูลลดน้ำหนักคือตัวนี้การใช้งานมันดู drop ลงมานิดนึงแต่ผมมองว่ามันน่าจะเป็นที่ patch เดี๋ยวเกมก็ปรับขึ้นปรับลงมันก็กลับมาเก่งได้นะครับตัวนี้ผมมองว่า skill เขาดีนะอ่าผลักไปยังแนวหลังเหมือนตัวสตี้หมักลุกเลยนะครับอ่า damage ทะลุลดความเร็วในการเคลื่อนที่ผลักไปยังแนวหลังมันก็เลยจะใช้ในภาพรวมได้เช่นเดียวกันครับส่วนการ buff เนี่ยก็อ่าเพิ่มแรง cri อ่าแม่นยำก็ทำให้อ่าบินนะครับโดน cri นะครับแล้วก็ไม่โดนเปลี่ยนร่างอ่ะตัวนี้จะไม่โดนเปลี่ยนร่างแล้วก็ความสามารถนะนี่เขามีหยุดห้านะครับเอาไปเล่น combo ได้ครับหรือว่าไปใช้เป็นร่างโคลนก็ได้ฟื้นพลังก็ได้นะครับก็เรียกได้ว่าผมยังบอกว่าเป็นตัวที่ยังใช้ดีอยู่ผมปั้นขึ้นมาเล่นผมรู้สึกว่าเฮ้ยก็ก็ดีอยู่เหมือนกันนะเพียงแต่ว่าเหมือนเมื่อก่อนน่าจะดูดีกว่านี้นะครับ อ่ะส่วนต่อมาอันดับห้าตัวเนี้ยจริงๆเนี่ยผมอยากจะให้เป็นอันดับหนึ่งในภาพรวมนะสำหรับคนที่แบบว่าอ่ากบม่วงมีเยอะกบม่วงต้องไปปั้นแสงมืดตัวภาคพื้นโหดๆอ่าตัวกันบินจะได้ไม่เปลืองกบมากนักฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าตัวซารี่หมักลุกเนี่ยผมจริงๆให้เป็นอันดับหนึ่งในภาพรวมนะครับผมมองว่ามันกันบินแบบเอาอยู่ได้หมดทุกตัวเลยอาจจะแบบไม่ได้คลิตายในกรณีที่แบบไปเจอธาตุตัวบินธาตุน้ำสมมติเจอกบบินอย่างเงี้ยไอ้ตัวเนี้ยตีไม่ตายนะตียังไงก็ตีไม่ตายครับแต่ว่ามันผลักไปยังแนวหลังได้ฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ผมมองว่าปั้นมาเป็นพื้นฐานดีกว่านะครับในกรณีที่แบบไม่อยากเปลืองกบม่วงอ่าถ้าเกิดมีกบม่วงเยอะจริงๆไปเลือกปั้นแสงมืดอันนี้โอเคกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะว่า Ranger ตัวน้ำไม้ไฟเมื่อเทียบกับแสงมืดเนี่ยในอัตราเลเวลที่เท่ากันนะคือแสงมืดส่วนใหญ่จะเก่งเลื่อมๆกว่าอยู่แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ผมแนะนำเป็นภาพรวมครับส่วนอันดับหกร่วมผมแค่มองว่ามันเก่าแล้วผมก็เอาไปพอไปตีปุ๊บผมรู้สึกว่าอ่ามัน มันยังกันบินได้แบบไม่ไม่ได้โหดเท่าเมื่อก่อน เมื่อก่อนเนี่ยคู่นี้จะกันบินได้โหดมากๆ โดยเฉพาะมูนไอฮอกกี้เนี่ยค่อนข้างจะคริหนักนะครับ แล้วก็ตัวอ่าซาริหิมะนะครับก็ค่อนข้างจะดีครับ แต่ว่าปัจจุบันผมให้เป็นอันดับหกร่วมนะ ผมรู้สึกแค่ว่ามันเก่าแล้วก็เหมือนมันตีกันบินเออมันตีบินไม่ค่อยตายเท่าไหร่แค่นั้นเองอ่าฉะนั้นในการจัดอันดับภาพรวมผมเป็นประมาณนี้นะ ส่วนที่เหลือเนี่ยที่ไปเจอมาชิชิจริงๆชิชิก็กลายเป็นว่าเหมือนจะดีขึ้นเหมือนกัน เหมือนดูเกมเขาบัฟกันบินยังไงก็ไม่รู้นะตอนก่อนหน้านี้ผมเจอชิชิเนี่ยใช้บินตีเลย เจอชิชิเนี่ยเป็นการบินปุ๊บผมตีหมดเลยนะอ่าแต่ว่าต้องต้องวิเคราะห์ภาคพื้นก่อนนะ ต้องวิเคราะห์ภาคพื้นด้วยนะครับชิชิผมมองว่ามันอ่าเดี๋ยวดู skill นิดนึง อ่าลดหลบหลีกอ่าเพิ่มความเร็วในการโจมตีแม่นยำโจมตีพื้นที่เหมือนกันแต่ผมรู้สึกว่ามันยังดูเฉยๆนะผมเจอแล้วผมรู้สึกว่าเจอชิชิยังยังค่อนข้างเฉยๆอยู่นะครับ ส่วนตัวเนี้ยนะครับมันจะเป็นการ อ่าผลักไหม ถ้าจะจำไม่ผิด อ๋อมันเป็นกระเด็นถอยหลัง มันก็เลยไปผลักไปนิดนึงกระเด็นถอยหลังก็เลยแบบว่ายังเฉยๆนะครับลองใช้แล้วดูเฉยๆนะครับไอโบกันบินไม่เอาละนะครับไม่ไม่ไหวแล้วนะครับอ่าตัวนี้นะครับบอสปราบผีนะครับมันเอาไว้ใช้กันตัว แม่มดบินในสมัยก่อนแม่มดบินในยุคแรกมันโหดมากตัวนี้เอาไว้กันบินชนิดที่ว่าบนท็อปตำนานน่ะต้องยอมเสียกบในยุคแรกนะเพราะว่ากบม่วงสมัยนั้นหายากเพื่อที่จะมากันบินตัวเดียวเลยนะครับสมัยนี้ไม่ไหวแล้วส่วนตัวมูลผีจีนเอาไว้กันตัว กบบินโดยตรงได้ใช้เวลหนึ่งร้อยสี่สิบนะกันกบบินได้โดยตรงชั้นตัวนี้อาจจะมีติดทีมไว้ก็ได้นะเพราะว่าเพื่อคัดเอาไว้เพื่อเอาไปเจอทีมที่เขาใช้ใช้กบบินไอ้ตัวนี้ตีกบบินแป๊บเดียวตายเลยนะครับอ่าแล้วก็ไม่น่าจะปั้นแบบในภาพรวมส่วนตัวนี้คือเกมเขาทำเป็นตัวแรกในเกมนะครับจริงๆตัวนี้ไม่ใช่ตัวกันบินแต่เกมเขาทำเพื่อที่จะเอามาใช้ตอนยุคแม่มดบินมายุคแรกเลยเกมก็เลยให้ตัวนี้มาเป็นตัวกันบินสำหรับสายฟรีอ่าเรียกได้ว่าเมื่อก่อนพอใช้ได้เดี๋ยวนี้ไม่ได้เรื่องแล้วไม่มีอะไรละก็ไม่จำเป็นต้องใช้อ่ะเดี๋ยวลองเอาไปเล่นดูดีกว่าผมใช้หมากรุกนะอ่ะเดี๋ยวจะไปไล่ตีตัวบินนะครับ อ่ะเจอตัวนี้ก่อนเลย โอ้โหเกียร์ยัตเตอร์แมนเก่ามากอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองตีตัวนี้ก่อนอ่ะเดี๋ยวจะไปหาบินดุดูที่เหลือนะครับหรือบินอื่นๆแต่ส่วนใหญ่คงจะเจอแค่บินดุนะ อ่านะครับอ่ะฉะนั้นภาคพื้นเน้นย้ำก่อนครับเอาภาคพื้นให้มันสู้เขาได้ก่อนนะ เพราะว่าบอทเนี่ยบางทีพอมันโหดปุ๊บมันก็ ไม่ไหวเหมือนกันครับไอเทมนะครับอมตะเนี่ยพยายามใช้ที่หลังในกรณีที่เราเจอตัว บินนะครับ อ่าส่วนตัวบินนะครับก็ต้องพยายามจำหน่อยเพราะบางตัวเนี่ยมันมีกันน้ำแข็งอ่าบางทีเนี่ยเราปล่อยให้มันตีป้อมแล้วแบบเอ้ยเดี๋ยวลงน้ำแข็งลูกไฟก็เดี๋ยวก็หายนะครับ อ่ะดูครับเนี่ยมันกันได้อยู่เนี่ยเห็นไหม อ่าแต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ป้อมอ่อนๆน่ะไม่แน่เมื่อกี้โดนตีแบบแบบเดียวก็อาจจะตายก็ได้อย่างที่บอกมันมีผลนะเพราะว่าบางที มัน buff ขึ้นมาพอดีนะครับหรือบางทีไปเจอเขาใช้บินสองตัวนะ อ่าดูนะครับว่าแทบจะทุกทีมของผมที่สุ่มเนี่ยจะมีแต่ตัวกันบินเท่านั้นมีแต่ทีมแบบนี้ที่เขาแบบมั่นใจว่าเฮ้ยภาคพื้นเขาโหดมากเขาก็จะไม่ใช้กันบิน อ่าแต่เดี๋ยวเจอหมดนะอันนี้กันบินนะครับ อ่าส่วนถามว่าตัวซันนี่หมักลุกนะครับจะใช้ Ultra หรือ Hyper ดีนะครับมันก็มีข้อดีข้อเสียทั้งสองอย่างนะครับถ้าใช้เป็น Ultra เนี่ยมันก็จะปล่อยตัวได้ไวอ่าประมาณว่าเน้นเอาออกมากันบินแต่ว่าแร่มันก็จะใช้เยอะมากกว่าร่าง Hyper ส่วนร่าง Hyper เนี่ยมันก็จะมีความสามารถอ่าฟื้นฟูแร่ธาตุใช่ไหม อ่ะใช่ดิเพราะว่าร่าง Ultra จะไม่ได้ความสามารถ Hyper ฟื้นฟูแร่ธาตุก็คืออ่าเมื่อ Ranger โดนตีนะครับศัตรูจะไม่ได้ เดี๋ยวนะอ๋อเราได้รับแร่ธาตุที่สร้างกลับคืนมาบางส่วนก็คือได้คืนมา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าสมมติว่าเสียแร่อ่าแร่ร้อยหนึ่งยิงตายปุ๊บได้แร่คืนมา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอตายปุ๊บเราก็เอาแร่ไปปล่อยกับตัวอื่นได้นะครับอ่าฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกเลือกได้แต่ละตัวมันมีจุดขายของมันนะครับอันนี้นะการบินครับ อ่าคือถามว่าต้องใส่เกียร์อะไรกับตัวกันบินหนูนี่เจอทุกทีมจริงๆซึ่งเราจะเจอแบบหลากหลายมากๆนะเพราะว่ากันบินเอาจริงเนี่ยมันเลือกปั้นมาแค่หนึ่งตัวเท่านั้นก็พอ อันนี้ทีมเดิมทีมเดิม อ่าหมายสุ่มเจอแต่ทีมเดิม อ่านี่พื้นฐานนะครับ ก็ อ่ากลายเป็นว่ากลายเป็นไม่เจอบินเฉยแต่เจอกันบินเพียบเลยนะครับคือการใส่เกียร์กันบินเนี่ยใส่พื้นฐานไปเลยครับอันนี้คือเขาใส่โดนแน่นอนเพราะว่าเขาต้องการให้มันผลักแม่นๆคือถ้าเกิดเกียร์เยอะอ่ะผมว่าเกียร์เยอะก็ก็โอเคนะเกียร์เยอะก็โอเค นะครับอ่ะบินดุ ส่วนภาคพื้นโอ้โห สู้ไม่ได้ว่ะภาคพื้น อ่ะลองดูลองดูเพราะว่าเขามีตัว อ่าอ่อนๆตัวอื่นอยู่บ้างอ่ะเดี๋ยวลองดูครับว่าจะสู้ได้ไหม โอเคเดี๋ยวลองดูนะถ้าบอทมันไม่ได้เถื่อนอะไรขนาดนั้นนะครับการบินมันก็จะการบินได้นะครับ โอเคผมจัดการศัตรูก่อน <laughs> เออ อ่ะถ้าแบบนี้ไม่ได้แบบนี้การบินไม่อยู่นะครับเพราะว่าภาคพื้นไม่ได้ครับภาคพื้นไม่ภาคพื้นไม่เอาเลยถ้าภาคพื้นไม่เอาเลยมันก็ยอมนะ คืออย่างเงี้ยอย่างที่บอกครับ มันเข้าข่ายที่ว่าภาคพื้นเราสู้เขาไม่ได้บอสมืดเขา เนี่ยเขายิงเราตายหมดเลยครับ ปล่อยตัวอะไรไปก็โดนยิงตายหมดเลยอ่ะแบบเนี้ย คือทำอะไรไม่ได้เลยนะ โอ้โห ต่อให้เป็นซุปเปอร์ไซย่าก็ก็โดนลุมกระทืบอยู่ดีครับเป็นประเภทที่ว่าแบบไอ้ทีมเรามันสู้ไม่ได้จริงๆคือบอทมามาถึงมันก็ยิงเราหายยิงเราหายนะอ่ะทีมนี้โอเคแบบเนี้ยภาคพื้นเราสู้ได้บินดุอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูเกียร์เขานิดนึงบินดุเขาน่าจะกำลัง ปั้นอยู่ใช่ไหม โอ้ใช้ดาบราชาจระเข้ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะเพราะมันได้พลังโจมตีกายนะครับกับปล่อยตัวไวนะส่วนโจมตี skill โดนนอนมันก็จะไปโดนภาคพื้นนะครับ อ่ะมาเดี๋ยวดูกันอ่ะแบบนี้ภาคพื้นผมสู้ได้คิดว่าถ้าบอทไม่ได้เกรียนอะไรมากนักนะอ่ะแบบนี้การบินผมรับจบได้หมดนะครับ อ่าฉะนั้นเนี่ยใครจะเล่นบินนะครับไม่ว่าจะบินอะไรก็ตามเนี่ยเอาภาคพื้นให้มันแข็งแกร่งก่อนเพราะว่าถ้าภาคพื้นอ่าสูสีนะครับบินมันก็จะเป็นตัววัดผลได้อ่าในกรณีที่ว่ามันบินไปเคาะป้อมได้นะมาเดี๋ยวให้ดูนะครับว่า เอาอยู่ครับ โอเคอ่ะปล่อยให้เขาบัฟไป อ่า step การใช้ item ต้องเน้นนิดหนึ่ง นี่อ่ะแบบนี้เราก็จะดูว่าเขาตีทีละแปดเปอร์นะครับในกรณีที่ไม่ buff พอใกล้หมดแล้วปุ๊บอ่ะพัดออกไป นี่พัดไปปุ๊บ อ่าโอเคไปแช่อยู่นั้นเลย นี่ ถ้าเขาพัดกลับเราก็แช่กลับ แต่ถ้าเกิดเขาพัดสวนเรามาพอดีนะสมมุติว่าเขาพัดสวนเรามาพอดีก็แช่เขาไว้คาป้อมนะครับแบบนี้เนี่ยเราจะได้ save item เอาไว้เลยนี่ อ่านี่ภาคพื้นเขายังไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่นะ อ่าอย่างที่บอกครับว่าบินเนี่ยมันเอาไว้ใช้คัดทีมตีเพื่อดันลีกมันสามารถพาไปได้ไกลอยู่แล้วนะครับ อ่านี่นะการบินนะ อ่าตามสภาพเกียร์เลยนะครับเพราะวันนี้แปลกนะวันนี้แปลกไม่ค่อยเจอบินสักเท่าไหร่ เหมือนเขาแบบ ตื่นรู้ไหม อ่ะมาทีมนี้ ได้เฮือกสุดท้ายนะโอ้นี่ใช้นะครับปืนแสงด้วยจะได้อัดพลังโจมตีสองจุด อ่ะมาลองดูทีมนี้คิดว่าภาคพื้นน่าจะพอสู้ได้ อ่าเท่าที่ผมทดสอบมาทั้งหมดนะครับพอเอามาวัดกันโดยตรงอ่ะสมมุติแบบภาคพื้นแบบตัวเท่ากันไม่มี damage เอามายืนคุยกันนะแล้วใช้บินกับการบินน่ะมาตีนะครับการบินจะได้เปรียบกว่าตัวบินอยู่แล้วนะครับ อ่าแต่อย่างที่บอกครับว่าประเด็นมันคือตัวภาคพื้นนั่นแหละที่แบบเป็นตัวแปรสำคัญนะครับ อ่าที่มันจะทำให้แบบไอ้ตัวกันบินตายหรือว่าเขามาซัดเราเกลี้ยงหมดเลยอย่างเงี้ย อ่านะการใช้ตัวอมตะนะครับอย่างตัวของอ่า โคนี่โรงแรมนะครับหรือว่าตัวมูลนายอำเภอนะครับถามว่ามันช่วยได้ไหมจริงๆมันก็มันก็ช่วยได้อยู่นะเพราะว่าถ้าอมตะมันออกมาขวางไว้ที่ทีเนี่ยบางทีมันก็ตีไม่ได้อะคือมันตีไม่ได้โดยอมตะนะอันนี้ต้องบอกก่อน เออตีไม่ได้โดยอมตะมันแก้ไม่ได้จริงคือไม่น่าจะมีวิธีแก้เพราะว่าใช้พวก อ่าพีชีพอะไรนู่นนี่นั่นน่ะเหมือนความสามารถมันป้องกันได้โดยอัตโนมัตินะครับ อ่าเพราะว่าในความสามารถเนี่ยมันเขียนเอาไว้ อ่าถามว่าจำเป็นจะต้องปั้นขึ้นมาไหมสมมติภาคพื้นยังไม่โหดมากเนี่ยผมมองว่า ปั้นก็ดีนะเอาจริง อันนี้นะตามที่เห็นครับว่าการบินเนี่ยเราเจอกันแบบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแต่กลายเป็นว่าบินนี่เอาเป็นว่าเฮ้ยก็เห็นลดน้อยลงอยู่เหมือนกันนะอ่าส่วนทีมที่ไม่มีการบินแบบนี้ก็ ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ละ อ่าฉะนั้นใครใช้ตัวบินเนี่ยก็จะต้องไปคัดทีมพวกนี้แหละตีนะครับแล้วก็อีกหน่อยผมว่าอีกหน่อย แต่ก็ไม่แน่นะผมว่า meta มันปรับไปได้ตาม patch นะครับเดี๋ยวอีกหน่อยอาจจะแบบว่าไม่ไม่ใช้กันบินกันแล้วนะ อ่าหรืออาจจะแบบว่าใช้กันบินกันเต็มไปหมดเลยฉะนั้นเนี่ยการคัดทีมนะครับมันก็จะต้องคัดทีมแล้วว่า ต้องเจอตัวกันบินถามว่าไปตีกับตัวไหนถึงจะรอดได้เราก็ต้องไปคัดภาคพื้นเขาอยู่ดีนะโอ้นี่มีอัพธาตุอยู่แล้ว โอ้มีอัพธาตุอ่ะแต่ว่า Ranger ตัวอื่นๆเขา อ่ะลองดูน่าน่าจะพอได้อันนี้เขาได้เฮือกนะครับอ่ะส่วนเกียร์เนี่ยโอเคอ่ะเขาใช้เกียร์ชิ้นนี้ก็ ก็ได้ก็ได้เพราะว่ามาตรฐานอ่ะมาลองดูครับ โอเคแบบนี้วัดกันดูภาคพื้น ลองลองกันวัดกันดูมา ภาคพื้น ภาคพื้นก่อนนะเอาแค่ยืนคุยพอครับไม่ใช่แบบเราเขายิงเราหายเกลี้ยงนะครับ อ่าโอ้โหกำลังจะพูดเลยมันยิงทะลวงไส้แตกเข้ามาเลยนะครับ อ่าผมเลือกที่จะกดน้ำแข็งลูกไฟก่อนเพราะว่าทำลายกลุ่มเขาก่อน โอ้โหอันนี้ไม่ไหวว่ะ บอทเขาขนาดแบบตัวดูแบบไม่ค่อย เท่าไหร่นะแต่บอสมืดคือพรุ่งนี้อ่ะวันพรุ่งนี้นะ วันพรุ่งนี้ได้รู้กันแล้วนะครับ โอเคมาวิ่งเข้ามาหากำแพงโอ้โหไม่ใช่แล้วกำแพงบางแล้วเกิน ทำไม Ranger เรามัน ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกินโอ้โหนี้ไม่ไหวเลยครับจบ อ่าอันนี้เพราะว่าภาคพื้นสู้ไม่ได้ภาคพื้นสู้ไม่ได้ก็จบนะ เออนะครับแค่บอสตัวเดียวเสี่ยวไปทั้งบ้างเลยอาวันพรุ่งนี้นะใครไม่มีบอสครับ คือตัวอื่นๆเนี่ย โอ้เกียร์เขาโหดอยู่ ทุกตัวนะครับ อ่าโอเคแค่ใช้ทีมนี้ทีมเดียวก็ค่อนข้างจะเถื่อนแล้วอ่ะฉะนั้นนะพรุ่งนี้นะบอสมืดบวกอัพมืดนะครับ ถ้าใครได้ก็ได้เปรียบนะแล้วพอไปใช้บินนี่ก็สบายไปเลยนะครับ อ่าโอเคนะครับอ่ะวันนี้ก็อ่าให้ดูนะครับว่าการบินเนี่ยมันเอาอยู่ผมบอกเลยว่าเอาอยู่จริงแต่อย่างที่บอกว่าประเด็นมันคือที่กันไม่อยู่เพราะว่าภาคพื้นเนี่ยอ่าเราอาจจะสู้ไม่ได้นะครับ เขาต่อให้เขาไม่ใช้ตัวบินนะต่อให้เขาไม่ใช้ตัวบินเนี่ยถ้าภาคพื้นเขาเหนือกว่าเราเนี่ยมันก็จบอยู่ดีนะครับแต่อย่างเงี้ยเมื่อกี้ภาคพื้นก็โอเคแหละถ้าสมมติเขาไม่มีบินเนี่ย เราอาจจะพอจะพลิกเกมได้แต่พอเขาใช้บินเข้ามาเนี่ยโอเคแหละใช้ตัวอะไรมันก็กันไม่ไหวนะแล้วก็ยิ่งบินดุมันก็มาเคาะป้อมแบบแป๊บเดียวนะครับก็ได้นะครับแล้วก็เรื่องป้อมอ่ะป้อมเนี่ยผมอัพตัน ตันไหม อ่ะไม่ตันเกือบตันแปดสิบแปด อ่ะก็เรียกได้ว่าก็ก็ยังโอเคอยู่ไม่ได้แย่ถือว่าก็อัพมาก็โอเคนะครับการจับจังหวะ step การใช้ item เมื่อกี้ต่อให้ใช้แล้วเราก็ไปโดนข้อสี่อยู่ดีนะครับในกรณีที่ว่า bot เขา เขาเขาโหดนะแบบยิงทีหายหมดยิงทีหายหมดนะปล่อยตัวอะไรมามันก็ต้านไม่อยู่ครับใช้อ่า อ่าพัดออกไปไปแช่อัดป้อมก็ไม่ไหวอยู่ดีต้านไม่อยู่เพราะเดี๋ยวเขาแห่กันกลับเข้ามาเนี่ยตัวบินดุมันก็มาตีป้อมนะครับฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าภาพรวมนะการบินนะครับเอาอยู่ผมเชื่อว่าเอาอยู่ในกรณีที่ภาคพื้นพอจะสู้ได้อ่ายกเว้นว่า เงื่อนไขตามที่บอกแหละที่มันทำให้เอาไม่อยู่ครับต่อให้มีตัวการบินโหดโหดออกมาถ้ามันไปเข้าข้อสี่เงี้ยก็คือแบบบอทโหดหรือว่าเราเจอเขายิงหายเนี่ยยังไงก็ไม่ไหวอยู่ดีอ่ะฉะนั้นนะผมมองว่าการปั้นตัวกันบินออกมาก็ตามนี้อ่ะชอบตัวไหนหรือเปิดได้ตัวไหนก็เอาตามนั้นแต่เอาเป็นว่าควรจะต้องมีไว้ก่อนตอนนี้ที่มันน่ากลัวมันมีแค่บินดุอย่างเดียวส่วนบินอื่นๆน่ะมันเอาอยู่หมดนะครับก็จะมีแค่บินดุที่อ่ามันค่อนข้างจะ มันติดร่างโคลนและติด buff นี้นะครับมันก็แป๊บเดียวตีป้อมแตกอ่ะฉะนั้นเนี่ยก็เอาเป็นประมาณนั้นแล้วกันอ่ะคิดเห็นยังไงใช้ตัวไหนกันอยู่มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับอยากได้ Ranger Gear Pack อาจจะไปเสริมบินดุไปเสริมเสริมภาคพื้นอะไรก็ตามครับก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ครับ เจน้ำการค้า Top Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับอาจจะนี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับแล้วเติมเกมมากกว่า ห้า ปีนะปลอดภัยไว้ใจได้ครับเติมถูกครับมีแค่ iOS นะในเกม Ranger ครับทางร้านมีบริการกดแพ็คให้ได้สำหรับ Android ถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby นะ Android จัดได้เลยนะครับส่วนบริการโปรแกรมจำลอง แอล ดี โฟร์ นะฟาร์มกันตึงๆรัวๆนะเกม Ranger เกมหมื่นทำได้ครับสอบถามร้านค้าได้เลยนะแปะลิงก์อยู่ที่ใต้ description คลิปนะครับเจน้ำการค้า Top Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วใครพร้อมไปจัดได้เลยขอได้ Ranger Gear Pack แจ่มๆจากร้านเจน้ำการค้านะครับวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ